สวัสดีครับ พบกับช่องแอ๊ดดี้สายลุยแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาปลูกส้มกุ้งนะครับเนาะนี่เนาะ พาพี่พาน้องเบิ่งความลำบากครับ นี่ครับ มีแต่หินอ้อยต้อยครับนี่ นี่ครับ พาพี่พาน้องมา เบิ่งวิธีปลูกส้มกุ้งครับ เอาครับนี่ นี่ครับเบิ่งวิธีปลูกส้มกุ้งครับผม นี่ พาพี่พาน้องเบิ่งความลำบากครับ
โอ้ยลำบากอยู่ สำบายสิ
นี่ครับ เจ๊หวานครับ
เปิดหน้าก่อน
นี่ครับเจ๊หวานครับ สายจวดครับ นี่ครับเอาปลูกให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับนี่
สำบายอีหลีสำบาย
เอาปลูกให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับนี่
ก้อนหินล้วนๆเลยค่ะ
สำบายคัก
นี่
ก้อนหินล้วนๆเลยค่ะเนี่ย เน็กลงมีแต่ก้อนหินค่ะเนี่ย
ปลูกง่ายครับปลูกง่ายครับผม
โอ้ ง่ายตัวก้อนหินเนาะ ปลูกใส่ก้อนหิน
ปลูกใส่ดิน ปลูกใส่ก้อนหิน
ปลูกใส่ก้อนหินก็จ้า หินง่ายหยังเนี่ย
หินล้วนๆสิ
มีแต่หินล้วนๆครับผม เอาอันบัดที่นี่ครับนี่หันมาทางยายแดงครับนี่ อันนี้ฝากความไปหาลูกสาวครับนี่เบิ่งความลำบากนี่ครับ ก็สิขอเงินแต่ละบาทนี่ครับผม นี่ครับ ฝากบอกกันเบิ่งนี่ครับนี่
อย่างนั้น
นี่ครับ เจ๊คำผานครับนี่
ขอแต่เงินหลาย
นี่ครับ ตัวนี้เสียแล้วเด้อ แคทเบิ่งเอาเด้อ เด้อนี่ แม่ไผนี่
ก็สิได้เงิน
นี่
อ่ะแม่คือนางเป็นตาสำบายเสียหุ่นตัวมันน่ะ
สบายครับ ลำบากก็เบิ่งเอาครับ นี่ครับ เบิ่งทางนี้ครับ อันนั้นครับนี่ อันนี้เจ๊บุ๋มครับนี่ เมียงสิฝากความไปหาลูกบ่ครับนี่
บ่
บ่
แม่เอาผิดตะลูก
เออ
แม่เฮ็ดงานสำบายก็เด้อ
สำบายบ่ แม่เฮ็ดงานเป็นเสมียนบางสิเก๊
เฮ็ดงานในออฟฟิศ
เออ
เอาปิดไปได้หมด
นี่ครับ ปลูกส้มกุ้งครับผมนี่ นี่ครับ หัวส้มกุ้งครับนี่ มันนี่ว่านี่ ฮะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์พญากักอยู่ ใจเย็น นี่ครับ อันนี้หัวหน้าค่ายครับ หันหน้ามา นี่ครับหัวหน้าค่ายครับ ฝากบอกแกแน่นะครับนี่ ว่าอัน จะซื้อหลายนะครับ เป็นท่องกันนะ ผัวหาเงินยากยากกว่าซั่นครับ จมสู้เบื่อครับ นี่ครับ นี่ครับ ลูกพี่ไงครับ อันนี้ไอ้หนุ่มครับนี่ บ่ปากบ่ติงหยังจักเมียบ่เมียนี่ครับนี่ ปากบ่ได้ว่าซั่น เมียอยู่แต่ปากบ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า ลูกกินปลาดุกดุกหมดมื้อ มื้อละสองตัวว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เมียบ่ได้ก็ต้องอดครับ
ลูก 2 ขวบไปว่าลูกอยู่ ป.5
<laughs> อันนี้เมียผมครับนี่
เมียผม
<laughs> จมครับ เงาๆเลยครับ คำมานี่ นี่ครับ
บ่ถมซอยเด้อ ปลูกแล้วนั่งถ่าอยู่รถเด้อเนาะบุ๋ม อยู่ทางนั้นก็เปียงสันเด้ ปลูกแล้วก็นั่งถ่าเทิงรถเด้ บ่ได้เกี่ยวเด้ คนละหน้า
เอาครับ นี่เนาะ เบิ่งครับ มีแต่หินนะครับนี่ นี่ครับ เบิ่งความลำบากครับ มีแต่หินครับนี่ครับ ถมก็ถมยังไงครับ บัวก็ตักบ่ค่อยได้ครับ มีแต่หินครับ เต็มเลยครับ มีแต่ก้อนอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ แล้วนี่เลิกแล้วครับเนาะ จักสิแล้วบ่แล้วนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ สิไปสัมภาษณ์พ่อใหญ่กักเด้อครับบัดนี้ สิพาไปพ่อใหญ่กักครับบัดนี้ อันนี้เกียร์มันครับนี่ เลี้ยวเบิ่งสิบ่มุมแรงนะครับ เลี้ยวเบิ่งนี่ นี่ครับ อันนี้เด็กน้อยร้านปลาแดงครับ โกบอย เอา สิมาสัมภาษณ์พ่อใหญ่กักเด้อครับ เอาครับนี่ เอาบอกกับพี่กับน้องเพิ่นแน่นี่ มื้อนี้หมดจักบวกแล้ว
อันยอง
อันยองยังไงแล้วนี่ หมดจักบวกแล้ว
หมดจักกักแล้วมื้อนี้
หมดจักกักแล้ว
บ่ทันได้กิน
บ่ทันกิน <laughs> ยังเกี่ยวแล้วเด้อพี่น้องเพิ่นเบิ่งกันน่ะ
โอ้ ก้อนหินหลาย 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 เบิ่งดู
เมียบ่ครับ ขอสัมภาษณ์นะครับ เมียบ่นี่
ตัวสิได้บ่เงินเพิ่น
เจ้
เมียคัก เมียคัก เมียคัก
ค่าแรงหลายปานใดมื้อนี้
ค่าแรง 10,000
พี่น้องเอ้ย ค่าแรง 130,000 ครับมื้อนี้ เมียให้มื้อละหมื่นครับ พอได้ซื้อเหล้าแก่ครับ <laughs> โอ้
หายากคัก หายากคัก
หายากคักบ่
เงินเกาหลีหายากคัก
บ่
โอ้ย แม่ล่าอยู่เนี่ย นั่งอยู่นี่ เบิดไปแล้ว 5 ไร่แล้วเนี่ย
บ่
คักล่าเนี่ย สิประมาณอยู่นี่ 50 กว่าไร่แล้วครับ บ่ทันแล้ว สิแล้วบ่เนี่ย
เออ
โอ้ย
น้ำมันพืชนี่หลาย หมดไปหลายปานใดแล้วครับมื้อนี้
น้ำมันก็บ่ได้พกมาซ้ำ
น้ำมันบ่ได้พกมาสิบ่ห่วย มันแม่นบ่
น้ำลายใหญ่แล้ว
น้ำลายใหญ่แล้ว เอาครับ บ่มีหยังหลายดอกครับ ใช่พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ มื้อนี้มาเบิ่ง พาเบิ่งความลำบากครับ สบายมาหลายแล้ว นี่ครับ <laughs> เนื่องจากสบายมาหลายมื้อแล้วครับ มื้อนี้มาลำบากครับ ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ คันผู้ใดมักคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเอดิสเลยเด้อครับเนาะ ยังไงนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ